สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะ ผมโด่งสาธรนะครับ คราวนี้คงอาจจะไม่ต้องเห็นหน้าผมก็ได้นะครับ ไม่ได้พบกันนานนะครับ คราวนี้ผมมีคอนเทนต์ที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับ FC แล้วก็สมาชิกแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมมานะครับ หัวข้อในวันนี้คือ คนรุ่นเก่าๆเขาใช้พระเขาเลี่ยมพระ กันอย่างไรนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ พระองค์นี้ผมเพิ่ง ตามเช่ามานะครับ เพื่อที่จะมาให้ความรู้ กับท่านในคลิปนี้เลยนะครับ ดูเหมือนจะลงทุนนะครับ หัวข้อในวันนี้อย่างที่บอกนะครับ คนรุ่นเก่าๆนะเขาใช้พระยังไง แล้วเขาเลี่ยมพระสไตล์ไหนอย่างไรนะครับ ท่านจะสังเกตเลยไหมครับว่าข้างล่างเนี่ยจะมีรูอยู่นะครับ อันนี้เป็นพระ25พุทธศตวรรษ บล็อกมาตรฐานคือบล็อกพระศกจุดนะครับ จะมีรูอยู่ตรงนี้ <coughs> แล้วก็เปิดหลังเป็นรูปหัวใจนะครับ ก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับ นะฮะก็จะเปิดหลังเป็นรูปหัวใจนะครับ พระสมเด็จ นะครับที่แพงๆเราก็มักจะเจอหลายองค์นะครับ ที่เลี่ยมเป็นรูปหัวใจ หรือเป็นรูปข้าวหลามตัดซะส่วนใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเจาะรูนะครับ เหมือนเสมือนหนึ่งว่ากลัวพระจะหายใจไม่ออกนะครับ <laughs> แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าหลายท่านก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับ เราคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่องไปคุยไปนะครับ ก็ คือคนสมัยก่อนคนรุ่นเก่าๆเขาเชื่อว่าพระเนี่ย มันเป็นความเชื่อนะครับ จะผิดจะถูกก็สุดแท้แต่ จะคิดกันไปนะครับ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่า พระเนี่ยนะครับ จะต้องสัมผัสกับตัวเองนะครับ สัมผัสกับตัวเอง อย่างเงี้ยนะครับ สัมผัสกับตัวเอง สัมผัสเนื้อนะครับ และสองก็คือจะต้อง เหมือนกับว่าเปิดให้พระโล่งๆนะครับ เพื่อที่จะให้พระเนี่ยได้ แสดง พลังนะครับ จากการปลุกเสกอัดพลังจิตเนี่ยนะครับ ที่วัตถุมงคลพระองค์นี้หรือทุกองค์เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ ให้พระเนี่ยได้มีโอกาส นะได้แบบแสดงพลัง นะพลังจิตหรือพลังประจุพลังพุทธาคมนะครับ หรือคุณ ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ที่ประจุเอาไว้ในองค์พระ นะครับ จะต้องเปิดพระออกให้ระบาย กระแสจิตหรือพลังจิต นะฮะหรือพลัง เวทมนต์ต่างๆนะครับ ออกมาจากวัตถุมงคลหรือองค์พระ นะครับ เป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับ สมัยก่อนคนโบราณไม่มีพลาสติกอย่างนี้ไม่มีนะครับ ก็จะถักด้วยมักจะถักด้วยลวดนะครับ นะฮะหรือไม่ก็ห่อผ้าแล้วก็ใส่กระเป๋า หรือพกในชายเอวก็สุดแท้แต่พระสมัยก่อน นะครับ ไม่มีการเลี่ยมนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มักจะเจาะหูเจาะรูไปเลยนะครับ แต่พอเริ่มมีพลาสติกเข้ามาเนี่ยครับ นะครับ ก็ยังคงมีความเชื่อว่าพระเนี่ยจะต้องสัมผัสตัวเองบ้าง หรือพระจะต้องเปิดโล่งนะครับ เพื่อที่จะให้ พลังจิตหรือกระแสจิตหรือความเข้มขังต่างๆเนี่ยเปล่งออกมาพุ่งออกมานะฮะฉายออกมานะครับ เมื่อมีการเลี่ยมพลาสติกก็อดไม่ได้นะครับที่จะต้องเจาะรูเอาไว้อย่างนี้นะครับหรือว่าเปิดให้สัมผัสหรือทำเป็นลักษณะแบบนี้อย่างที่ผมบอกนะครับพระองค์นี้ผมก็ บูชามาเลยพอเห็นนะครับพระก็หย่อนสวยนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็จะมีการเปิดอย่างนี้นะครับเพื่อให้กระแสจิตหรือพลังจิต นะครับหรือพลังต่างความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้พุ่งออกมาจากกระจก เพราะกลัวว่ากระจกหรือพลาสติกนั้นจะไปบดบังหรือจะไปปิดบัง พลานุภาพหรือกระแสจิตต่างๆนะครับที่ประจุไว้ ให้ออกมาได้ลำบากนะครับจึงต้องมีการเจาะรูนะครับหรือการที่จะ เปิดไว้เป็นรูปหัวใจนะครับอย่างที่ผมบอกพระสมเด็จก็นิยมแบบนี้ใครไปเจอพระสมเด็จแท้ๆมักจะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับก็มักจะมีแบบนี้เอาไว้นะครับซึ่งผมก็เจอหลายองค์มันเป็นความเชื่อหนึ่งนะครับ มาดูอีกองค์นึงนะครับ องค์นี้นะครับอันนี้หลวงพ่อเอียเนี่ยของเตี่ยผมนะครับเตี่ยก็จะเลี่ยมแบบนี้นะคนโบราณจะเลี่ยมแบบนี้นะครับบนเก่าๆนะฮะรุ่นเตี่ยผมนะฮะ อันนี้อย่างที่บอกฮะดูเลี่ยมก็แท้แล้วเนี่ยนะครับอันนี้ก็เฉลี่ยประมาณปี 2510 บวกลบนะครับไปจนถึง2520นะฮะอันเนี้ยก็เลี่ยมนะก็จะนิยมเปิดแบบนี้นี่ของเตี่ยผมหลวงพ่อเอียนะครับที่เป็นมรดกหลายองค์อย่างที่เคยโชว์ให้ดูในคลิปก่อนๆนะครับอันนี้เตี่ยก็จะเลี่ยมเปิดทุกองค์นะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อพุ่มของผมที่เคยเห็นนะครับก็จะเลี่ยมแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพระก็จะสึกตามขอบเนี่ยเพราะว่าขี้เขียวตะกันขี้สบู่ขี้แป้งจะมาปกอยู่แถวนี้นะครับแล้วพอไปนานๆพวกขี้ไคลต่างๆพวกเนี้ยขี้แป้งพวกเนี้ยมันก็จะเก็บความชื้นเอาไว้นะครับพอนานๆเข้าไอ้ตรงเนี้ยแห้งไอ้ตรงที่เป็นขี้แป้งขี้เหงื่อขี้ไคลเนี่ยมันจะเก็บความชื้นไว้แล้วจะทำให้พระเนี่ยเป็นโลหะพรุนไปหมดบริเวณขอบทั้งหมดนะครับอันเนี้ยนะครับ องค์นี้ไม่ได้ใช้เลี่ยมมาแล้วไม่ได้ใช้แล้วคนโบราณเนี่ย จะนิยมใช้น้ำมันจันทร์หรือน้ำมันตะกอกทา อันนี้ผมทันเตี่ยบอกว่าเตี่ยจะใช้น้ำมันจันทร์หรือน้ำมันมะกอกเนี่ยทานะครับอันนี้จะมองเห็นเลยว่าพระเนี่ยถูกการทาเอาไว้ด้วยน้ำมันอันนี้ของเตี่ยผมนะครับเรามาส่องดูกันนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะ นะครับเห็นไหมฮะอันนี้คือน้ำมันทั้งนั้นเลยนะน้ำมันจันทร์หรือน้ำมันมะกอกเนี่ยอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะครับเตี่ยจะทาเอาไว้นะครับเพื่อปกป้องผิวเอาไว้ นะครับสมัยก่อนเขาจะต้องเลี่ยมแบบนี้ฮะเพื่อกันไม่ให้สึกแบบนี้แต่ไม่มีกระจกปิดเพราะว่า กลัวว่ากระจกจะไปทำให้พุทธคุณไม่ออกมา <laughs> อย่างที่เล่าไปนะครับอันนี้ก็หลวงพ่อเอียนะครับนะฮะอันเนี้ย เลิกจุดเทียนชัยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีพระสังฆราชมาเป็นประธาน นะครับอย่างเงี้ยเป็นประธานนะครับ อย่างเงี้ยนะครับก็หลวงพ่อเอียแท้แน่นอนเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งในการที่คนรุ่นเก่าๆใช้พระแล้วเลี่ยมพระอย่างไรนะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับส่วนอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นองค์ที่ผมใช้เองนะครับเนี่ยผมก็เอามาใช้ไม่สวยเห็นไหมฮะไม่มีกระจกไม่มีพลาสติกแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นเลี่ยม โบราณนะครับ นะฮะอันนี้ข้างหลังมีกระจกอยู่เห็นไหมฮะมีกระจกอยู่นะฮะโบราณเลี่ยมเดิมเลยนะครับแต่ว่าหน้าด้านหน้าเนี่ย กระจกอาจจะหลุดไปแล้วหรืออาจจะตั้งใจไม่ใส่ก็สุดแท้แต่นะครับ อันนี้ก็เป็นพระที่ผมใช้ ชุดจ็อกกิ้งของผมนะชุดออกไปเดินออกไปอย่างนี้นะครับหรือ บางทีออกไปซื้อของปากซอยไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องโชว์ใครเนี่ยนะครับบางทีการใช้พระในสไตล์นี้ ก็เกิดความเชื่อมั่นนะครับเกิดความเชื่อมั่นว่า คือจริงเท็จเราก็ไม่รู้มันทุกอย่างมันเป็นความเชื่ออย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับนะ ว่าผมก็ใช้พระแบบนี้นะครับบางทีนะครับ พระไม่สวยผมก็เปิดไปเลยนะครับแล้วก็ใช้เลยนะออกไปจ็อกกิ้งอะไรก็ไม่กลัวสึกเพราะสึกอยู่แล้วนะสภาพพระก็สึกอยู่แล้วนะครับ แต่ด้านหลังเขามีกระจกเดิมก็ปล่อยไว้อย่างนี้เพราะเรามักจะเอาด้านหลังเนี่ยสัมผัสหน้าอกใช่ไหมครับก็ไม่สึกใช่ไหมด้านหน้าสึกไปแล้วก็ปล่อยเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดความรู้สึกก็คือมันมีความรู้สึกเชื่อมั่นว่ายังไงนะครับกระแสจิตพลังจิต พลังศักดิ์สิทธิ์ออกมาอย่างแน่นอนนะครับนะออกมาอย่างแน่นอนก็ไหนๆพระสภาพสึกหรออยู่แล้ว ผมก็เอามาใช้แบบนี้เลยนะครับ หรือบางทีผมก็อาจจะมาสลับกับองค์นี้ไปเลยเพราะยังไงพระก็ไม่สวยอยู่แล้ว นะครับนะ ไม่สวยนี่แต่คลาสสิกมากนะครับผมเป็นคนที่ชอบพระเลี่ยมโบราณนะผมมักจะตามเก็บตามซื้อนะครับ แล้วพระพวกนี้มักจะไม่แพงเพราะว่าพระจะหย่อนสวยละ คนขายจะขายไม่แพงนะครับอันนี้ผมก็เอามาใช้ครับผมก็ซื้อมาแบ่งมานะครับก็เอามาใช้เนี่ยก็เป็นพระที่ผมจะเอามาใช้และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าใช้เลยพระพวกนี้ก็คือเอาไว้แขวนหน้ารถ ผมจะนิยมพระที่เลี่ยมเปิดอย่างเงี้ยนะครับ เอาไว้แขวนหน้ารถตรงกระจกมองหลังนะฮะบริเวณกระจกหน้ารถนึกออกใช่ไหมครับที่เรามองด้านหลังในรถเก๋งรถกระบะเนี่ยนะฮะผมจะแขวนพระพวกนี้ไว้เลยนะครับ คนไทยเราจะนิยมเอาพระ แขวนตรงหน้ากระจกใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดสำหรับผมถ้าเป็นพระที่เปิดหน้าเปิดหลังหรือเปิดอย่างใดอย่างหนึ่งหรือมีรูเจาะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันเลี่ยมโบราณคลาสสิกมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็มัน ไม่รู้สินะมันเป็นความรู้สึกมั่นใจว่า คุ้มครองเราได้แน่นอนนะครับ นะคุ้มครองเราได้แน่นอนอันนี้ก็มาให้ดูกันมาเป็นความรู้กันว่าคนสมัยก่อนเขา ใช้พระ รักษาพระเลี่ยมพระอย่างไรนะครับว่าเขาใช้กันอย่างไรนะครับคลิปนี้ก็นานนิดนึงนะครับก็มาให้ความรู้กันนะครับแต่บางทีนะครับ บางทีเนี่ย โดยเฉพาะคนไม่ใช่บางทีส่วนใหญ่แล้วสมัยนี้ถ้าพระสวยๆนะครับเราก็ มักจะเลี่ยมพลาสติก ปิดไปหมดเลยเพื่อกันผิวหายผิวเสีย ผิวเรายังต้องรักษากันเลยนะครับนะฮะปิดหมดเลยนะครับพลาสติกกันน้ำเอามาใช้นะครับพระไม่สึกหรอ นะครับพระไม่เสียผิวนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้ที่ถูกต้อง ที่สุดในยุคนี้นะครับนิยมใช้กันแบบสุดๆในยุคนี้ นะครับก็ใช้กันนะครับตอนนี้ มันก็มีข้อ กังขากันว่า เอาแล้วเราจะเลี่ยมแบบเปิด แล้วหรือเราจะเลี่ยมแบบปิดเพื่อรักษาพระแล้วพุทธคุณจะเหมือนเดิมไหม ผมก็ไม่มีอะไรที่จะมาฟันธงแต่จากคำพูด คนเก่าคนแก่ที่เล่ากันมานะครับซึ่งท่านอาจจะไปเจอนะก็ได้มีลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับได้ถามหลวงพ่อฤาษีลิงดำว่า นะครับ พระที่มาเลี่ยมพลาสติกปิดหมดเนี่ยพุทธคุณน่ะ จะลดลงไหมนะครับ ก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้ตอบว่าพุทธคุณเท่าเดิม นะครับพุทธคุณเท่าเดิมนะแม้จะเลี่ยมพลาสติกไปแล้วนะครับพุทธคุณเท่าเดิมไม่ได้หายไปไหนอันนี้จากที่ผมได้ยินคนเก่าคนแก่พูดมานะครับว่า ลูกศิษย์เนี่ยถามหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็บอกมาเช่นนี้ครับคือ ไม่มีปัญหาคือคุ้มครองได้เหมือนเดิม พลาสติกกั้นไม่เป็นปัญหานะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับและจากประสบการณ์ของเราเนี่ยนะครับ ก็ ที่เคยเห็นนะครับโดนยิงโดนอะไรกันมานะครับรถคว่ำ นะครับโดนยิงโดนแทงแค้วคลาดก็เป็นพระสมัยนี้ก็เป็นพระที่เลี่ยมพลาสติกปิดหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทวดหรือพระอะไรก็แล้วแต่ที่มีข่าวมีคราวปากน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ นะครับพระ ก็จะ สามารถคุ้มครองจากในหนังสือพิมพ์นะครับก็ถูก นะถูก มีพุทธคุณปกป้องไว้หมดไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับจากประสบการณ์นะครับผมกำลังหา พระที่เลี่ยมเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างผมว่าคงไม่ต้องมั้งครับผมคิดว่าทุกท่านหลายท่านก็คงจะมีประสบการณ์อยู่แล้วนะฮะพระที่เลี่ยมกันไว้นะครับอันนี้ก็สุดแท้แต่ความเชื่อนะครับ นะฮะก็นะครับผมก็ยังคงใช้พระแบบนี้ครับ นะครับก็ ไหนๆไม่สวยแล้วก็เปิดไปเลยนะครับอย่างแหวนหลวงพ่อเดิมผมเนี่ยนะครับ อันเนี้ยนะครับก็สึก ผมใช้มา30ปีแล้วนะก็เป็นภาพเนี้ยนะครับ แหวนองค์นี้ก็เช่ามาจากอันนี้เอ่ยชื่อได้นะครับจากเชษฐ์ลาโชเล่นะครับ เซียนพระอาวุโสไปแล้วนะครับที่ขายหลวงสมเด็จพระนางพญาแล้วก็ แล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับเขาขายอยู่ที่มาบุญครองสมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วนะครับผมก็แบ่งมาจากท่านนะครับจากเชษราโชเล่นะครับเขาก็เรียกมาแบบนี้เลยครับเนื่องจากว่าหน้าแหวน นะฮะสึกหมดแล้วแล้วก็ก้านแหวนเนี่ยสึกหมดแล้วเขาก็เลยตัดเฉพาะหน้าแหวนมา อันเนี้ย ถ้าเกิดสภาพสมบูรณ์เลยนะ ก็ไม่มีใครกล้าใช้แบบนี้นะฮะก็เลี่ยมพลาสติกห้อยคอกันหมดแม้จะเป็นแหวนนะครับ นะฮะอันนี้ผมก็ใช้แบบเนี้ยผมก็เชื่อมั่นครับว่าไม่มีพลาสติกปิดผมก็ยังมีความรู้สึกเชื่อมั่นว่า พุทธคุณฉาย 100% แน่นอนนะครับฉาย 100% แน่นอนแล้วผมก็เคยเล่าประสบการณ์ของแหวนองค์นี้ไปในคลิปก่อนๆหน้านั้นลองเข้าไปดูนะครับในหัวข้อวงเดียวติดตัวตลอดกาลนะครับอันนี้ด้านหลังก็จะมีจานนะอันนี้ผมก็เช่ามาใช้มา30กว่าปีแล้วครับ นะครับก็เช่ามาก็ใช้นะฮะก็สึกแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าสวยๆเนี่ย เขาเลี่ยมพลาสติกกันหมดแล้วเขาไม่กล้าใช้อย่างผมแล้วนะครับแล้วก็ สวยๆนะแบบครบหมดเนี่ยไม่ต่ำกว่า 50,000 นะครับแหวนธงชาติ ใช้คำว่าไม่ต่ำกว่านะครับแล้วก็ไม่มีใครกล้าใส่แบบนี้ละอันนี้ผมก็ใช้อยู่ที่ข้อมือ นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะฮะว่า นะครับก็มาเห็นหน้ากันหน่อยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับเขาใช้พระกันอย่างไรนะครับ นะฮะกับคนรุ่นก่อนๆเขาใช้พระกันอย่างไรนะครับก็ ครับก่อนจะจากกันนะครับผมเปิดรับสมัครสมาชิก FC นะครับทั้ง3ประเภทนะครับก็อยู่ที่ความสะดวกของท่านนะครับผมก็ ขอแนะนำนะครับหากท่านอยากได้ความรู้ เจาะลึกใกล้ชิดผมการตอบคอมเมนต์ที่รวดเร็วการสอบถามมาในคอมเมนต์นะครับการให้คำปรึกษานะครับหลายๆอย่างนะครับซึ่ง จะใกล้ชิดผมเมื่อใกล้ชิดก็ได้พูดคุยกันนะฮะในคอมเมนต์ต่างๆแม้กระทั่งการ request การทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับข่าวสารการสะสมพระอย่างไรให้ร่ำรวยนะครับการที่พระอะไรกำลังจะมาอย่างเงี้ยนะครับหรือพระปั่นกระแสเป็นอย่างไรความจริงเป็นอย่างไรนะครับผมจะเจาะลึกลงไปให้กับ FC สมาชิกของผมขอกลับเรียนและขอเรียนเชิญ นะครับทุกท่านนะครับเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกของผม นะครับมาอุดหนุนกันมาใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็ จะได้ข้อมูลต่างๆที่เจาะลึกมากขึ้นไปอีกหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดไลค์เลยกดไลค์เลยนะครับสวัสดีครับ